แม่นด้วยครับ
You know I'm gonna get.
ครับนานาฝากกดติดตามช่อง FishingLism ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเราจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนคนอื่นนะครับ ขอบคุณครับผม
You're gonna break my heart. You're gonna tear it apart. No matter what you do, I'll still be there for you. And when you call my name, I won't be far away. No matter where you go.
ตัวแรกครับตัวแรก เหยื่อเป็นไอกะนะครับ 2.2 หมายที่ตีวันนี้ก็เป็น บริเวณรอบๆเกาะสะเก็ดนะครับ จังหวัดระยอง น้ำก็ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้โดนเก่าลากนะครับเมื่อกี้ นี่ครับท้องแตกเลยฮะ ทะเลที่นี่น้ำไม่ลึกนะครับ ออกไปแถวๆนี้ประมาณ5 กิโล10 กิโลก็ไปอยู่ประมาณ 15-16 เมตรแค่นั้นครับ มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ต้องดูเป็นหน้าครับ ช่วงเช้าเห็นพวกชาวประมงนะครับเขาว่าได้หมึกเยอะครับ ถ้าหมึกในทะเลมีหมึกที่เกาะก็ต้องมีครับ ตอนนี้ที่ผมมาเนี่ยมันเป็นช่วงบ่ายๆนะครับ เราอาจจะต้องรอเย็นกว่านี้อีกหน่อยนะ เล่นผมท้องแตกเลย ปกติผมจะพกกาวร้อนนะครับ แต่วันนี้ลืมจริงอะ หายากหาเย็นนะครับตัวที่สอง ติดหนวดเดียวด้วย แม่นด้วยครับ ดูฮะ เละครับ เห็นน้าคนหนึ่งกำลังพายนะครับเดี๋ยวเราจะไปถามเขาว่าเรือเป็นอะไรนะครับ
เป็นไงพี่ ฮะ ตกหมึก อ๋อ นึกว่าน้ำมันหมดแล้ว นึกว่าน้ำมันหมด
ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ ฝูงลูกปลา เดี๋ยวทริปหน้าผมจะลองมาอาจิ้งดูนะครับ น่าจะได้อยู่ตอนนี้ โอ้ยปลากัดนะครับไม่ใช่ เก่าน้อยเก่าน้อย